สวัสดีค่ะกิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 11 เมษายนนะคะ ใกล้จะถึงกลางเดือนเมษายนแล้วทีเดียว เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยมาดูกรอบของ weekly นะ เพราะว่าเริ่มสัปดาห์ใหม่ กรอบราคาของ weekly นั้นด้านบนอยู่ที่ 2070.36 นะคะ แล้วก็กรอบด้านล่างนะคะ ตอนนี้นะคะเซตตัวอยู่ตรงนี้นะ 1889.99 นะ เพราะฉะนั้นกรอบราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ข้างบนเลยทีเดียวนะคะ เป็นโซนขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็กรอบราคานี้เนี่ยก็กว้างอยู่ประมาณ 17,000 ถึง 18,000 โอ้โห เยอะมาก แล้วทีนี้นะคะอิทธิพลของขาขึ้นเนี่ยเริ่มกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่ time frame weekly เองเนี่ยก็ แรงซื้อค่อนข้างที่จะฟื้นอยู่ทีเดียว แล้วมันเป็นมุมมองของสัปดาห์นะคะ แต่ว่าในการเคลื่อนไหวของราคาทั้งสัปดาห์อาจจะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะเห็นว่ากรอบราคาของ weekly เซตตัวใหม่นั้นแท่งราคาเริ่มเข้ามาสู่กลางกรอบนั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ยังบอกแนวที่ชัดเจนไม่ได้มากเนาะรู้แต่ว่าขาขึ้นมาแรงอยู่ทีเดียวนะ เดี๋ยวมาเช็คย่อยๆดีกว่าว่าแล้วแรงไปได้ถึงไหนประมาณนี้นะคะ ที่ time frame daily นะคะ กรอบราคาของ daily เมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้านบนอยู่ที่ 1944.46 ด้านล่างนะคะ อยู่ที่ 1915.02 ตอนนี้ทะลุขึ้นมาเหนือ 1944 แล้วแสดงว่าตัวของresistance นี้จะ turn มาเป็น support นะ เพราะฉะนั้นกรอบบนของเขาจะหายไปนะ ตัวนี้จะ turn มาเป็นกรอบล่างแล้วนะ เพราะฉะนั้นเขาจะเล็งหาด้านบนใหม่นะ แต่ว่าอาจจะเป็นภายในสัปดาห์นี้น่าจะสร้างแต่วันนี้เขายังไม่สร้างนั่นเอง เพราะว่าเขาเพิ่งจะทะลุตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดขึ้นมานั่นเองนะคะ โอเค ถ้าเป็นมุมมองของ time frame daily วันนี้นะคะ เป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็พยายามปีนตัวก็คือเพิ่งจะ test แท่งแรกเหนือ 1944 ตอนนี้ turn มาเป็น support ที่อยู่ใกล้ๆแล้วนะ แรงซื้อนะครับที่ daily ตอนนี้ฟื้นเต็มที่เลย แรงขายไม่มี แม้ว่าสัญญาณ red dot จะมา แต่ว่าถ้าแรงซื้อยังเยอะอยู่เนี่ยก็ต้องมาเช็คกันอีกทีนะคะ ว่าราคามีโอกาสไปได้ถึงไหนภายในวันนี้ ถ้าเป็นมุมมองที่ time frame นี้เราก็จะเห็นอยู่ใกล้ๆเลยนะคะว่า บริเวณ resistance ถัดมานะครับที่ราคามีโอกาสขึ้นไป test คือสุดระยะสวิงของเขาพอดีเลยนะครับ indicator วัดให้วันนี้อยู่ที่ประมาณแถวแถว 1968 นะ ประมาณแถวนี้นะครับ ซึ่งตอนก่อนหน้านี้ก็เป็น high เดิมของบริเวณนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองระยะใกล้ๆของ time frame daily นะ แต่ที่ 4 ชั่วโมงก็อาจจะแบบมีเคลื่อนที่ไปแล้วก็ย่อลงหน่อย แล้วก็ไปต่ออะไรทำนองนี้ด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อยด้วยดีกว่านะคะ มาดูที่ 4 ชั่วโมงนะ 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ราคานะคะเดินทางขึ้นมาทดสอบ สุดระยะสวิงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อยู่บริเวณ 1954 1954 1955 แถวๆนี้เพิ่งจะ test ไปนะครับ เมื่อ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา test เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ยังอยู่ระหว่างทางว่า test แล้วจะย่อตัวหรือเปล่า หรือว่าจะไปต่อให้สุดระยะสวิงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ราคานะครับณแท่งปัจจุบันก็ยังดูมีโอกาสที่จะไปให้สุดระยะสวิงอยู่เหมือนกันนะ ก็ดูจังหวะในการไปของเขาหน่อยแล้วกัน เพราะว่า เพิ่งจะ test ไปเมื่อกี้เปิดแท่งใหม่มาเนี่ย แรงซื้อมันพักตัวเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้แท่งราคาเนี่ย turn มาเป็นขาขึ้นแล้วนะ เพราะว่าตัว MACD มันโผล่มาด้านบนแล้วนะครับ แล้วก็ แท่งราคาพยายามยืนเหนือ LMA 200 ได้หลายแท่งอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็กำลังเช็คระดับของ resistance ทีละระดับอยู่ ถ้ามัน แรงซื้อมันฟื้นต่อมันก็มีโอกาสไปให้สุดระยะสวิงได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของ 4 ชั่วโมงนะ เพราะตอนนี้กรอบราคาของ 4 ชั่วโมงก็นะทะลุขึ้นมาทุกแนวแล้วนะครับ ทะลุแม้แต่ resistance ของ time frame H1 นะคะ ก่อนหน้านี้ resistance H1 อยู่ที่บริเวณ 1947.63 นะ เพราะฉะนั้นนะครับ support ที่อยู่ใกล้ๆตอนนี้นะครับ เลเวลแรกคือแถวนี้เลย 1954 นะ ถัดมาคือ 1947 โอเค แล้วถัดลงมาอีกนะคะ ก็คือกรอบล่างของ time frame daily นะครับ ที่ก่อนหน้านี้เป็น resistance turn มาเป็น support นะคะ ที่ 1944.46 ถัดลงมาคือ support ด้านล่างของ 4 ชั่วโมงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ 1939.86 โอเค เห็นระยะของ support ยิบย่อยแล้วล่ะนะ แต่ตอนนี้เราเห็นอิทธิพลของขาขึ้นค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูนะคะ สัญญาณ overbought oversold ตอนนี้ที่ H1 เนี่ยก็คือขึ้นมาขั้นสุดแล้วนะคะ ที่ 4 ชั่วโมงเนี่ย balance กันแล้ว ทั้งสองฝั่งเป็นสีเดียวกันแล้ว แต่ว่าถ้าแรงซื้อยังเยอะอยู่เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปให้สุดระยะสวิงอยู่เหมือนกัน มาดูซิว่ามีโอกาสย่อก่อนหรือเปล่า ตอนนี้ก็เอ้ยจะ buy ตามก็เฮ้ยรอย่อตัวลงกว่านี้แล้วช้อนดีไหมเนี่ย ก็ต้องวัดใจกันก่อนนะ เพราะว่า ถ้า จะสังเกตว่าถ้าเขาย่อเนี่ย support ที่อยู่ใกล้ๆคือตอนแรกตอนนี้คือ 1954 นะถัดมาคือตรงนี้ครับ 1947 ถึง 1944 เนี่ยถ้าราคาย่อลงมาแล้วไม่หลุดบริเวณนี้นะคะ ไม่หลุด 1944 นะคะราคามีโอกาสที่จะขึ้นต่อให้สุดระยะสวิงนะ โอเค ตอนนี้สรุปว่าขาขึ้นยังคงได้เปรียบแล้วก็มาแรงมากนั่นแหละ แต่ว่า มันเพิ่งจะ test แนวสำคัญเมื่อวันศุกร์ก็ระวังการย่อตัวของราคานิดนึงประมาณนั้นเนาะก็ตามที่กี้บอกนะคะว่า ถ้าย่อตัวลงไปแล้วไม่หลุด 1944 คือไม่กลับเข้ากรอบ daily เนี่ย ยังไงก็ยังมีโอกาสไปต่อให้สุดระยะเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคามันขึ้นแรงสุดระยะวันนี้ resistance ถัดไปบอกไว้ให้เลยดีกว่านะคะก็คือบริเวณนี้นะคะ แถว 1989 นะ แล้วก็ถัดขึ้นไปโน่นเลยก็คือ แถว 2,000 <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อันนี้บอกไว้ให้ก่อนด้านบน เพราะช่วงนี้ก็เหมือนราคาทองคำจะกลับมาได้รับอิทธิพลจากข่าวของสงครามยูเครนรัสเซียอีกแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เราบอกด้านบนไปหมดแล้วเกี่ยวกับ resistance มาเช็ค support สำคัญด้วยดีกว่านะคะว่าถ้าถัดจากกรอบล่างนะครับของtime frame 4 ชั่วโมงที่บริเวณ 1939 ถึง 1937 เนี่ย ถ้ามันกลับลงมาล่ะ ถ้ามันเกิดกลับเข้ากรอบล่ะ มันไปไหนต่อได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเช็คไว้ก่อนเนาะ <laughs> เพราะช่วงนี้ก็เวลาขึ้นก็ขึ้นแรงเวลาเทก็เทแรงด้วย เพราะฉะนั้นก็ ต้องเช็คไว้ทั้งสองฝั่งนะโอเค ถัดจาก support ด้านล่างของ 4 ชั่วโมงแถว 1937 ก็เป็นบริเวณนี้นะคะ 1927 นะคะ ถัดลงมาอีกนะคะ ก็คือกรอบล่างก่อนหน้านี้ของ Time Frame Daily ที่ 1915 แล้วก็จุดระยะสวิงด้านล่างที่ 1907 โอเค สรุปภาพรวมคือขาขึ้นยังไงก็ได้เปรียบนะ แล้วก็ระวังการย่อตัวเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าไม่หลุดระยะสำคัญ การขึ้นต่อก็ยัง คงมีโอกาสสูงอยู่นั่นเองนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ